ล้นหม้อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู แกงหน่อไม้ผักรวม มีสองอย่างผักกระไดมีฟักทองแล้วก็มีบวบฝรั่ง มีต้นหอม ลูกโดดใส่ลงไปแล้วนะคะ ลูกโดดสีเขียวๆของเราเนี่ยค่ะ นี่ลูกโดดของเรา น่าอร่อยจังเลย เลิกเรียนอู้ยังมีไหมเลิฟ
ล้างหน่อไม้นะคะเพื่อนๆค่ะล้างหน่อไม้จะต้มค่ะ ต้มเอาน้ำออกแต่จะเอามาแกงค่ะ วันนี้จะแกงหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อย เดี๋ยวขอทำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ดูน้องหมา แผลผ่าตัดของน้องหมา เนี่ยค่ะ คุกกี้ tummy up tummy up tummy up ไม่ดี นี่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แผลใกล้จะตก ใกล้จะตกสะเก็ดแล้วค่ะ ใกล้จะ สมานเรียบร้อยแล้วนะ ล้างมือก่อนน้ำเดือดแม่บ้านสไลด์หน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้นี่ที่เขาอัดถุงมานะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องเอามาต้มก่อน แม่บ้านจะต้มแบบว่า จนจืดดีมั่นใจ100%แม่บ้านถึงจะเอามา ล้างน้ำออกแล้วก็เอามาแกงหน่อไม้หรือว่าแกงฟักทองแกงบวบเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยเครื่องแกงเรียบร้อยนะคะ มีข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำเอามาโขลกค่ะ แล้วก็หน่อไม้มีอยู่ถ้วยเดียว พริกแกง หมูสามชั้น น้ำยะนาง ฟักทอง แม่บ้านชอบกินแกงหน่อไม้แบบมีผักเยอะๆประมาณนี้นะคะ เสียที่บ่มีไอ้นั่นค่ะ เห็ดนางรมค่ะ เอาแค่นี้
ทุกอย่างได้พร้อมผัดหมูกับ พริกแกงนะคะ แม่บ้านจะเอามาคั่วก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครบ่คั่วก็แล้วแต่นะคะ แต่สูตรของแม่ปางแม่ปางจะคั่ว หมูสามชั้นกับพริกแกงก่อนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หมูแม่บ้านก็จะเอาไป ต้ม15นาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ15นาทีหรือ20นาทีก็ตามใจแม่บ้านจะลวกเอาไขมันใน นี่ออกแล้วค่ะเนาะ สูตรที่แม่บ้านทำประจำประมาณนี้ค่ะ แม่บ้านจะเอาหมูไปต้มเอาความมัน ในหมูสามชั้นออกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ถึงจะเอาลงไปแกงกับหน่อไม้ ไม่งั้นแม่บ้านบ่ชอบค่ะแม่บ้านชอบสไตล์นี้ค่ะ หมูที่เราต้มเอานั่นออกแล้วลงไปผัดเลยค่ะ นี่ผัดกับเครื่องแกงประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเติม น้ำยานาง แล้วก็เติมเครื่องต่างๆเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ก็นี่แหละค่ะ ง่ายได้ค่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่ปาง ไม่ได้สอนแต่ว่าทำกันเองค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูว่าเราก็ทำอาหารเป็นทุกอย่างก็ว่าได้ หัดเอา
แม่บ้านคั่วหมูกับ
พริกแกงหอมดีแล้วค่ะ แม่บ้านก็จะเอาน้ำยานางลงไปเลยค่ะ น้ำยานางลงไปเลย หอมมากเลยเครื่องแกง ยานางกระป๋องนะคะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลย นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย หมูขอย้ำแม่บ้านเอาไปต้มเอาความมันออกก่อนนะคะค่อยเอามาคั่วกับพริกแกง โอ้ย ลงมาก็ได้
เฮาหยังเนาะ
น้ำข้นมาก เอาหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มไว้ลงไป หน่อไม้ ใส่น้ำข้าวเบื่อ คือน้ำข้าวสารเหนียว ข้าวเหนียวนะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้มาโขลกแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วลงไปเลยค่ะ น่าอร่อยจังเลยแกงหน่อไม้วันนี้ ให้เดือดเดี๋ยวแม่บ้านเตรียมลูกโดดไปด้วย ใส่ฟักทอง ป๊าดโถเต็มหม้อเลย เดี๋ยวค่อยใส่ผักนี่ลงไปบวบแล้วก็ลูกโดด แล้วก็ใบบุรพาฝรั่ง ฟักทองเริ่มสุกแล้วก็จะใส่บวบฝรั่งลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บวบฝรั่งสุกเร็วค่ะ โอ้ยจนหม้อล้นเลยค่ะ ล้นหม้อเลยค่ะ ดูแน่นหม้อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แน่นหม้อเลย เนี่ย จะกินยังไงหมดเนี่ย ดู แน่นหม้อเลย หอมมากเลย รอให้บวบสุกแล้วก็ปิดเตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
สุกแล้วค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะอุ้ยหอมมากเลยค่ะ หอมเลย ผักสลดดีแล้วเนี่ยค่ะ สลดดีแล้วนะคะ เสิร์ฟได้ค่ะ ข้างหน้าน้องมาก็ได้ โอ้ยแซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยค่ะ แกงหน่อไม้
กินได้ แกงหน่อไม้
สดแกงหน่อไม้แล้วก็รีบออกมางานโรงเรียนน้องณลินค่ะ น้องณลินมีร้องเพลงกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ ป้าไปกันเลยค่ะ ขับรถไปนะคะ แม่บ้านจะบ่ถ่ายภาพวิดีโอให้ดูหรอกค่ะ เนี่ยบรรยากาศข้างทางก็จะประมาณเนี่ยค่ะ ข้างทางให้ดูน้องณลิน <laughs> ข้างทางดูน้องณลินกินแตงโม นี่ค่ะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนที่น้องณลินจะมาร้องเพลงกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ไปกันเลยกลับบ้านค่ะ เจอกันที่บ้านจ้า มาถึงบ้านพ่อบ้านก็ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าสนามหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านกับน้องณลินจะออกไปเดินดูดอกไม้สวนหน้าบ้านค่ะ ไปตามแม่บ้านไปดู สวนดอกไม้หน้าบ้านกันค่ะ พ่อบ้านตัดหญ้าหลังบ้านค่ะ ดูสวนดอกไม้หลังบ้านกำลังบูมสวยเลยทีเดียว นี่ ป้าไปเดินชมสวนหน้าบ้านกันเลยค่ะ โอ้ย เสียงดังเครื่องตัดหญ้า บรรยากาศยามเย็น No thank you. เอาละ เดี๋ยวสิ บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านได้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องณลินก็เข้าบ้านเรียบร้อยค่ะ เดินดูดอกไม้กับแม่ตะกี้นี่แม่บ้านบ่ได้เก็บภาพเพราะว่า เสียงตัดหญ้าดังค่ะ ดูสตรอเบอรี่สุกแดงเป็นร้อนเป็นแล่นค่ะ นี่ค่ะกุหลาบ กุหลาบแดงมากเลย แดงสวยมากเลย กุหลาบแดง โน่นอีกต้น สวย ไปงานโรงเรียนมาตะกี้กินแกงหน่อไม้สดร้อนๆ โอ้ย นานๆแกงทีแซ่บมากเลยค่ะ แกงหน่อไม้ในต่างแดนนะคะ นานๆทีแกงครั้ง แซ่บ พอหายอยากค่ะ ก็บ่คือหน่อไม้สดบ้านเฮาเด้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าหน่อไม้อัดถุงอัดปี๊บมาเนาะ กลิ่นมันก็จะแรงหน่อย แต่ว่าแกงแซ่บมากค่ะ น้องณลินชอบมากค่ะ แกงหน่อไม้ มาถึงบ้านตะกี้นี่พ่อบ้านก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าเรียบร้อย น้องณลินก็เข้าบ้าน ไปงานโรงเรียนน้องณลินเล่นร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงกลุ่มของนักเรียนกิจกรรมเพิ่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างตอนกลางวัน ถ้าบ่นอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจะออกมาจับภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ กุหลาบก่อนเพิ่นจะโรยเนาะค่ะเนาะ ประมาณอยู่ในโรงจอดรถนะคะ ช่วงนี้ลงมอดทำนู่นทำนี่เรียบร้อย ยังทันได้เก็บภาพวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะ สวนลงมอดเรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ แกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะ โอ้ย เดี๋ยววันหลังจะมานั่งซดให้เพื่อนๆดูค่ะ วันนี้แกงแล้วก็รีบไปงานโรงเรียนน้องโรงเรียนค่ะ น้องณลินค่ะ เลยบ่ได้จับภาพให้ดู แค่นิดๆหน่อยๆ น้องณลินซดสองสามคำแค่นั้นค่ะ ไปแล้ว ฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอ้ย งามมากเลยอะ